ฮอดไสแล้วบัดนี้
ตายังคือจะใกล้กันเถอะลูก
คือจะเป็นนั่นโลก
ทำไมมันใกล้กันล่ะหน่วยตาน่ะ
เบิ่งใส่เพิ่นว่าหยังพี่น้อง เพราะว่าเจ้าหญิง
คิ้วอีกเลยนี่ โอ้
ยังอีกบ่ล่ะ
ใช่เหรอ
น่าแต่ยังมานา ซินเดอเรลล่าวะ
จักจะเพิ่นเฮ็ดหยังบ่ลง เป็นรูปผู้หญิงนะ ก็เหลียวเบิ่ง
ว่าบ่แม่นผู้หญิงบ่เฮ้ย
อันผมข้างเทิงก็ม้วนมัดอยู่เด้ ม้วนไว้ธรรมดา
บ่แม่นเจ้าของบ่
อันข้างเทิงม้วนมัดอีกเด้ อย่างน้อยก็เป็นรูปเป็นร่างอยู่เด้ล่ะ เออ
คืออะไรอ่ะ
อันนี้มั่วแล้วบัดนี้พี่น้อง
มันอะไรอ่ะ
มันเป็นตัวการ์ตูนนะ จักว่าหยัง
รูปอะไรเนี่ย
ประมาณนะเพิ่นว่าเว้ย
รูปคือรูปใคร
บ่น้ำคนแย่อยู่กันได้เลย เพิ่นวาดอันรูปเพิ่นบ่พี่น้อง วาดรูปมาหน้าบ่นะ โอ้ย หัวใจพร้อมเรื่องหัว
ไหนวาดรูป
มาเบิ่ง นี่ก็เบิ่ง ซื้อข้าวเหนียวน่ะงามๆ ข้าวเหนียวลงราคาเลย โลหนึ่ง 13,000 เออ
25 แล้วก็ 14
10 โลก็ 130,000 ข้าวงามงาม
โอ้ มักหยังไปเด้อ
อ่ะ อันนี้ข้าวใหม่ ซื้อข้าวใหม่ 5 กิโล นางมนต์เอาเงินให้แม่ซื้อข้าว ซื้อแนวกินแนวอยาก ให้แม่ 1,000 เพิ่นให้แต่เฮิงเนี่ยได้หลายมื้อพุ้นละล่ะ แต่ว่าข้าวกินมันยัง แม่มอนก็เลยบ่ไปซื้อ มื้อนี้ข้าวพอดีมาหมดมื้อคืนนี้ ก็เลยไปแลกเงินซื้อมื้อนี้ ของลูกสาวข้อย เพิ่นก็ให้เด้อ นางมนต์ให้แม่อยู่ อย่าสิเว้าใส่เพิ่นว่า เออ ข้าวใหม่ก็ได้กินนำนางอ้น
ได้เบิดทุกคนนั่นแหละ
ได้กินหมดคู่คน เออ เออ กินคือกัน นางอ้นก็ได้กิน นางมนต์ก็ได้กิน นางมนต์น่ะลาวสิบ่ซื้อ ลาวสิเอาเงินให้แม่ไปซื้อเอง
ค่อยแสดงบ้าง
นางมนต์น่ะแบบนั้น ก็สิเป็นแบบนั้น อีแม่ไปซื้อเองเด้อ เจ้าอยากซื้อได้กินได้อยาก บักพริกปลาแดกแป้งนัวเจ้าก็ไปซื้อ ซื้อข้าวเจ้าก็ไปซื้อ อยากกินข้าวใหม่เจ้าก็ไปซื้อ ให้เงินแม่ 1,000 ให้หลายมื้อแล้วล่ะ แต่มื้อนั้นพุ้นละ
มัน ไปบ่แพงแม่ แพงไปทุกคนนั่นล่ะ มีก็ให้
ข้าวอันนี้ก็หอม ข้าวเก่า ข้าวใหม่แม่มอนซื้อมาแต่สุดก่อนก็ยังอยู่
ข้าวเก่าได้แม่ก็งามอยู่
ข้าวเก่าๆ แต่มันก็งามแบบ มันก็ขาว
ส่ำกันเลยกับเฮาตัวเฮาซื้อ
ขาวคือข้าวใหม่ได้ นี่ อ่อนๆ นึ่งกินนะ มันลงราคาโล 13 อันนี้โล 15 ข้าวใหม่โล 15 มื้ออื่นอาจจะโล 14 <laughs> ข้าวใหม่นี่ อันเฮือนชนะเฮือนไปลงหั้นแล้วโล 14 ได้แล้วเราขายเนาะ เท่านี้แหละ ลูกให้เงินแม่ไปซื้อนางมน แต่อยากซื้อแนวกินก็ซื้อ จะซื้อข้าวก็ซื้อเด้อแม่เด้อ ให้เงินจะไปซื้อเอง ได้กินนำหมดทุกคน มดอ้นก็ได้กิน มนก็ได้กินมาแต่ละเทื่อหั่น ซื้อนั่นซื้อนี่มาฝากแม่ ก็ให้แม่อยู่เฮือนหั่นนะ บ่ได้ขาดดอก อย่าเว้าให้เพิ่นเด้อ พี่น้องลูกหลานเลย เป็นเพิ่นยื่นเงินให้นี่บ่ได้ อันนั้นเพิ่นยื่นให้โลด เด้อ ก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งว่าซั่นซะ อันสิว่าตอแหลก็ว่าไปเนาะ อันนี้ก็แม่มนก็บ่จักจะสิเว้าเนาะ เอาแต่สิคิด ก็ได้รถดีนี่
กิน ข้อยนี่อยากกินแต่อันอีเห็นมา ข้อยเห็นแต่ว่ามันแพงนะมนว่า ข้อยเห็นอีเห็นมันโตคล้ายๆ แมวนี่ คล้ายๆ เสือหน่อยนะ
แซ่บเลย
บ่เคยกินจักเทื่อ
เจ้าไหน ความบ่แซ่บ
เจ้าเคยกินอยู่บ่ลุงอีเห็นเนาะ
เคย
ทางไทยเนี่ยมันอยากสูญพันธุ์เนี่ยมาก เดนมาร์ก โอ้ เดน
กินข้าว
มันยังก็เด็ก เพิ่นยังคุ้มครองอยู่
อยู่ลาวก็ผิดคือกัน ประเทศสปา เราให้กันแบบลับๆ ได้อยู่
อ๋อ แต่ว่าแบบเพิ่นหาให้กินเนี่ยเนาะ
นักสิยิงเท่านั้น โอ้ เราไปกินเลย ก็ยังบ่อนเข้มงวดจากประเทศไทยนะ
เพิ่นยังว่ามีอารมณ์แบบว่าให้ได้กินอยู่เนาะ
แม่น ยังพอซอกหากินได้อยู่
บางชนิด
โกโก้กับมันโอเลี้ยงหน่อยผ่าข้างหลัง
น้องสาวเพิ่นไปซื้อหยังก็ลุง
ไปนม โอ้ย หนุ่ยหน่อยๆ ก็เห่าใส่หมู่ เห่าแท้ ตัวเท่าแขนนี่
<laughs>
มึงหมู่เด้สำรวจบัตรนี่ เพิ่นไปซ้ำมันสกายแล็บ
เพิ่นยังกันแต่เฮาเขาคือว่าข่มขู่กันนะ ย่านเฮาออกกระดูกให้เหมือนกัน
มันขาดไปโกโก้อยู่ประหยัดนี่ น้องเอาเรื่องอ่ะ
ครับ น้องเบิ่งก็จะว่า เฮ้ย อย่าพากันแห้งกันเนาะ เดี๋ยว
แห้งกระดูกพี่น้องเลย
แซ่บแซ่บ
แบบนี้แหละ บ้านนอกบ้านนาเขากินได้เลย มันแซ่บ
<laughs> คือกินของแท้นะลุงเนาะ
เห็นนะ เพิ่นลงยูทูบ คนรวยเขากินทีละคำ กินช้าๆ สั่งมากินแค่คำสองคำ บ่ได้ <laughs> แต่ให้ดูดีไปหนึ่งอะนะ เอามาเอาส่งไว้
แนวกินกับมันแพงนะเพียง มันปล่อยข่อยก็บ่คำนึงแล้ว
ต่างกันเด้พี่น้อง เวลากินข้าวนี่ห้ามไปบ้านผู้อื่นเด็ดขาด มันผิดมารยาทสุดๆ เลยนะเนี่ย
แม่นบ่ลุง
ต่างประเทศเขาจัดงานเขาบ่ได้เอิ้นกันใด เฮือนคนละฟากทาง นอกจากว่าสนิทกันเลย คือเฮือนกับแพงคนละฟากทางเนี่ย
เอาง่ายๆ วัฒนธรรมเพิ่น
เวลากินข้าวนอกจากว่าคนในครอบครัวนี้จังไปได้
ความหมายลุงเนาะ อยากบอกว่า บ้านเพิ่นบ่คือบ้านเฮาสิมาฮ้องเอิ้นกันกิน
คนละแนวกัน วัฒนธรรมคนละอย่างกันนะ หากแต่ว่าบัดมาผสมผสานกันแล้วกับต่างประเทศยุโรป <laughs> ทางเอเชียกันลงตัวกันได้
เพิ่นมามักบ้านเฮาบัดเนี่ย
เออ ฝรั่งนี่เว้ายาก
เอาไปเลย
คันแข้วเพิ่นว่า โอ้ ลาวก็เลยเว้าง่ายออกมา อิหยังก็ไปออกรายการเพลงหนึ่ง
ข้อยอยากฟ้อนโลด แต่ว่าข้อยบ่กินเหล้าบ่กินเบียร์ แต่ข้อยมักม่วน สิบอกให้ฟังเด้ออีหล่าเด้อ อีคอมเมนต์มานี่เด้อ